สวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียลวันนี้พาท่านมาแอ่วที่ไหนพี่
กองต้าเจ้า
กองต้าจังหวัด
ลำปางเจ้า
มีวันไหนบ้าง
มีเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์นะครับถนนคนเดินครับพี่น้องจ๋านี่มากินขนมถ้วยครับพี่น้องจ๋าเหมาะขนาดขออนุญาตนะพี่นะผมต้องกินแบบนี้ อือหือ อือหือสุดยอดอือหือ อือหือรสจมูก
<laughs> ทิชชู่อยู่ทางนี้ค่ะคุณค่ะ
อือหือเหมาะขนาดครับพี่น้องจ๋าเนี่ยท่านใดมาอย่าลืมเชิญมากินนะครับเนี่ยเป็นห้องขนมถ้วยอะไรนะพี่
อันนี้ข้าวปั้น อันนี้ขนมถ้วย
หรอทำไมเขาไม่มันแปลกจังเลยมีอันนี้ด้วยอ่ะ
อันนี้มีเครื่องค่ะ
หรอ
อ่า จะมีน้ำอ้อย มีงาไชโป๊กระเทียมเจียว
อันนี้เครื่องดีเซลนี่เบนซินอ่าเข้าใจละเข้าใจละอ๋อน้ำมันแพงระหว่างเนี้ย <laughs> อ๋อเลขของแพงแล้วเนี่ยอันเปิ้ลใจเตาแก๊สบ่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้เปิ้ลตั้งใจอย่างง้อเสร็จเลยเตาเศรษฐีเหรอ
เต่าเศรษฐีเจ้า
โอ้กะแม่จะรวยแล้วกันเนี่ยโอ้โจ้เป็นมหาเศรษฐีแล้วเนาะคนไทยนะ
<laughs> ได้เจ้าเต่าเศรษฐี นั่นนะนั่นนะ
เออเลิศสู้นะแต่เลยแม่เนี่ยสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เนอะแม่เนอะ
อ่า
ครับสวัสดีครับเมื่อเผื่อใครสนใจมีเพจไม่มีเพจไหมเฟซบุ๊กอะไรมีไหม
อ๋อไม่มีจ้ะไม่มี
อุ้ยแล้วจะซื้อกันยังไงเนี่ย
ก็มานั่งกินกันตรงนี้แหละ
ใช่ไหมถ้ารักกันจริงใช่ไหม
จ้า
ตามนั้นกับคุณแม่อะไรนะคะ
ปานรุ้งจ้า
แม่ปราณรุ้งครับพี่น้องจ๋าสุดยอดอืมโอ้สุดยอดคนลำปางใจดีใจดีครับพี่น้องจ๋าขอบคุณนะครับพี่น้องเนี่ยมาครั้งแรกครับเดี๋ยวจะเปิดเพลงให้เปิ้ลฟังก็จะฮ้องเพลงให้เปิ้ลฟังด้วย ไปที่ไหนไปฮ้องเพลงร้องไห้ตัวเองผมบ่ม่วนแต่มีที่เนี่ยเดี๋ยวต้องหูกันว่าจะเป็นจะใด <laughs> ตามนั้นบ๊ายบายแม่จ๋า
<laughs>